สวัสดีครับ เพื่อนๆหลายคนที่อัปเดตเป็น iOS 14 Beta ห้า แล้วพบปัญหาในแอป Instagram หรือ ไอ จี โดยเมื่อเปิดโหมด Story ขึ้นมาแล้วถ่ายภาพ ปรากฏว่าภาพไม่ขึ้นครับ หน้าจอแสดงเป็นสีดำเฉยเลย ทำให้ไม่สามารถโพสต์ Story ได้ ซึ่งตอนนี้ต้องรอให้ทาง Apple หรือ ไอ จี ทำการอัปเดตเพื่อแก้ไขอย่างเดียวเลยครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีประยุกต์แก้ไขเบื้องต้น เพื่อให้เพื่อนๆ สามารถโพสต์ Story ได้ง่ายๆ ทำได้ สอง วิธี วิธีแรกคือการถ่ายจาก ไอ จี โดยตรง และวิธีที่ สอง คือการ Copy รูปจากแอปรูปภาพ ไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วิธีแรกคือการถ่ายจาก ไอ จี โดยตรง วิธีนี้ทำได้เร็วกว่า ขั้นตอนน้อยกว่า แต่เพื่อนๆต้องใช้ฟิลเตอร์กับรูปครับ โดยในหน้าจอโหมด Story ให้เพื่อนๆแตะปุ่มชัตเตอร์เพื่อถ่ายตามปกติครับ หน้าจอจะมืดเป็นสีดำไม่ต้องห่วงครับ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มฟิลเตอร์ด้านบน แล้วแตะเลือกฟิลเตอร์ใดๆก็ได้ ภาพก็จะแสดงขึ้นมา ซึ่งวิธีแรกนี้เพื่อนๆต้องใช้ฟิลเตอร์กับรูปที่ถ่าย รูปถึงจะแสดงขึ้นมา ถ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์หน้าจอจะเป็นสีดำครับ จากนั้นแตะเสร็จเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเพิ่มเติม และแชร์สตอรี่ได้ตามต้องการเลยครับ วิธีที่ สอง วิธีนี้ขั้นตอนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ทำให้เพื่อนๆสามารถดึงรูปจากแอปรูปภาพมาใช้ได้ครับ โดยในหน้าจอโหมด Story ให้เพื่อนๆแตะปุ่ม เอ เอ เพื่อจะพิมพ์ข้อความ จากนั้นแตะบนหน้าจอเพื่อจะพิมพ์ แต่ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ ให้แตะคำสั่งถัดไปด้านบน แล้วกลับไปยังหน้าจอ Home เปิดแอปรูปภาพ เปิดรูปที่ต้องการจะเลือกไปโพสต์ แล้วแตะปุ่มแชร์รูปลูกศรชี้ขึ้นด้านล่าง ในหน้าจอแชร์ชีทที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งคัดลอกรูปภาพ จากนั้นเปิดแอป Instagram อีกครั้ง รูปที่เรา Copy มาจะแสดงขึ้นมาที่มุมด้านล่าง ให้แตะเลือก รูปจะแสดงขึ้นตรงกลางหน้าจอ จากนั้นเพื่อนๆสามารถแตะสองนิ้วบนหน้าจอเพื่อย่อขยายปรับภาพได้ตามต้องการ แล้วทำการปรับแต่งต่างๆเพิ่มเติมจนเสร็จ แล้วแชร์ได้เลยครับ นี่เป็น สอง วิธีการประยุกต์ใช้ง่ายๆ แก้ปัญหาเบื้องต้นกันก่อน รอให้ Apple หรือทาง Instagram อัปเดตเพื่อแก้ไขปัญหาครับ เพื่อนๆที่เจอปัญหาหน้าจอมืด หน้าจอดำ ลองไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ